วันนี้ผมเตรียมมาสามเรื่อง
อืม
สั้นๆ
เรื่องสั้นขวัญผวาเหมือนเดิม
ตามสไตล์ อืมเอามาจากที่เดิมฮะ
โอเคครับ อืม
บอแพนด้า ดอท คอม
อืม
นะเป็นเว็บฝรั่งเหมือนเดิม
ต้องบิ้วบรรยากาศอะไรหน่อยไหม
ปิดไฟเหรอได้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 ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟคือเดินลุกไปปิด
เออเดินลุกไป
<laughs> ปิดไฟกันสดๆแบบนี้แหละครับ
เฮ้ยได้ยัง
อ่า อ่าโอเค พอได้พอได้พอได้
สามเรื่องครับ
โอเค
ไม่ยาวไม่ยาว
อืมอืมอืม
อ่ะมากันที่เรื่องแรกเป็นเรื่องของคุณผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
เขาอาศัยอยู่คนเดียว
อ่า
ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
อ่า
ทีนี้วันนั้นเนี่ยคืนวันนั้นเขานัดกับเพื่อนว่าจะไปดื่มสังสรรค์กันในช่วงค่ำอ่ะเขาก็ไปด้วยความรีบร้อนเขาก็เลยรีบออกจากห้องไปคือสายละเออทีนี้พอไปเจอกับเพื่อนก็เขาก็ดื่มสังสรรค์กันไปได้สักพัก
อืม
ทีนี้เนี่ยเขายังไม่ได้เมานะยังมีสติเขาบอกว่าสติยังครบยังครบถ้วนอยู่เขาเกิดนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยก็ทำโทรศัพท์หาย
อืม อืม
เขาหาโทรศัพท์แล้วไม่เจอเขาก็เลยไปตามดูในร้านทุกจุดที่เขาที่เขาไปที่เขาเดินไปอะไรเงี้ยทั้งในห้องน้ำทั้งส่วนต่างๆของของร้านของบาร์ที่เขาไปเที่ยวกันเนี่ย
อืม
ไม่เจอเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นโทรเข้า
อืม
ก็เลยยืมโทรศัพท์เพื่อนมาแล้วก็ออกมาโทรนอกร้าน
อืม
โทรไปปรากฏว่าติด
อืม
โทรศัพท์ไม่ได้ปิดเครื่องเขาบอกว่าเขารอรอสายอยู่แป๊บหนึ่งไม่นานก็มีคนรับสายแต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรออกไปปลายสายเนี่ยมันเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก
อืม
ด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและต่ำซึ่งเขาบอกว่าเขาอธิบายไม่ถูกว่าเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
อืมอืม
เขาก็เอ๊ะใครเขายังไม่ทันได้พูดอะไรสายนั้นก็ตัดไปเขาก็เลยโทรกลับไปอีกหลายครั้งติดทุกครั้งแต่ไม่มีคนรับละ
อืม อืม
ตัดใจคงหายแล้วจริงๆก็ไม่มีอารมณ์จะเที่ยวต่อจะกินเหล้าต่อแล้วก็เลยบอกเพื่อนกลับแล้วนะ
อืม อืม
เขาก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าเขาไปเจอโทรศัพท์เขาวางอยู่ตรงหัวนอนตรงโต๊ะข้างเตียงอ่ะ
อืม
เขาลืมเอามันไปตั้งแต่แรก
อืม
แต่
อืม
เขาอยู่คนเดียวแล้วใครหรืออะไรรับสายที่เขาโทรเข้ามา
อืม
จบ
<chuckles> คุณจบซะช็อต feel เชียว โอ๊ย
<laughs> ก็เห็นคุณทำหน้างงๆเป็นไงฮะ เรื่องนี้อินไหมไม่อินไม่ค่อย
เออ นิด นิด นิดหนึ่ง นิดหนึ่งเออ
เออ
ๆ พอ พอจะ เออ
เดาได้เดาได้ใช่ไหม
เออ พอเออ พอจะนิดหน่อย พอจะเดาได้
เออ
เออ
แหละอันนี้ก็เรื่องแรก
ๆ เออๆ
อย่างกลางๆอ่ะมาที่เรื่องนี้ฮะ
เออ
เรื่องนี้เนี่ยพล็อตมันอาจจะเคยได้ยินเป็นจาก เรื่องอื่นๆเหมือนกัน
อืม
ผมผมอ่านแล้วผมรู้สึกคุ้นเคยแต่แบบเอ้ย ผมชอบอันนี้
อืม
มีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง
อืม
เธออาศัยอยู่กับแม่ ที่บ้านหลังหนึ่งที่มีสองชั้น นะฮะ ทีนี้เนี่ย เย็นวันหนึ่ง ระหว่างที่เธอกำลังทำการบ้านอยู่ที่ห้องของตัวเอง ซึ่งอยู่บนชั้นสอง เธอก็ได้ยินเสียงแม่ ตะโกนเรียกมาว่าข้าวเย็นเสร็จแล้ว
อืม
ลงมากินข้าวได้แล้ว ด้วยความที่กำลังหิวอยู่เธอก็รีบลุกพรวดออกไป ก็กำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดินไปที่บันไดจู่ๆก็มีมือมาจับเธอไว้ แล้วก็ดึงเธอเข้าไปที่ห้องเสื้อผ้าที่อยู่ก่อนถึงบันได
อืม
เธอก็ตกใจแพนิคกำลังจะส่งเสียงร้อง ก็มีมือมาปิดปากเธอไว้
อืม
เธอก็ ดิ้นรนขัดขืนแต่พอเริ่มตั้งสติได้ก็
อืม
เธอก็เห็นว่าคนที่ปิดปากเธออยู่อะ
อืม
คือแม่ของเธอ
อะ อ้าว ฮะ เออ
กำลังร้องไห้
อา อา
จนตาแดงก่ำเลยเนี่ย แล้วก็บอกกับเธอว่า อย่าลงไปลูก
อืม
แม่ก็ได้ยินเหมือนกัน
อืม
จบ
แล้วเสียงแม่เลยใช่ไหม? อันนี้ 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 อันนี้พอได้
เอ้ ยก่อนลุกก่อนลุกเอ้ยก่อนลุกจริงด้วย
อันนี้พอได้ พอได้ หนึ่ง กะหล่ำ สอง กะหล่ำ
อ่าผมเคยได้ยินเรื่องโทนโทนเนี้ย
เออๆ
จากหลายๆซอสไม่รู้ละต้นฉบับเป็นอันไหนหรือว่าจริงไม่จริงอะไรเออประมาณเนี้ยครับคล้ายครับคลายเงี้ยแบบได้ยินเสียงคนแล้วสุดท้าย
เออพล็อตประมาณนี้อะเออแต่ว่า เปลี่ยนบริบทกันไปเออ
เป็นคนที่คุ้นเคยแต่อ้าวเฮ้ยแต่คนที่คุ้นเคยแต่คนนั้นอยู่ตรงนี้นี่และนั่นใครอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออ เออ
มาที่เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง จากในเรื่องเนี่ยอายุน่าจะไม่เกินแบบแปดขวบเด็กผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่กับแม่สองคน หมายถึงหมายถึงอยู่กันสองคนกับแม่นะเขาก็อยู่กันด้วยดีแม่เขาก็ใจดีปกติ
อืม
ทีนี้อยากให้คุณนึกถึงบ้านฝรั่ง
อืม
เขามักจะมีชั้นใต้ดิน
อือๆๆ
มีห้องใต้ดิน
อืม
อย่างนี้แล้วกัน ซึ่งกฎเหล็กของบ้านเนี้ย ที่แม่เขาวางเอาไว้และห้ามละเมิดอย่างเด็ดขาดก็คือห้ามเขาเนี่ย
อืม ลงไป
ลงไปที่ห้องใต้ดินเด็ดขาด
อืม
ห้ามลงไปที่ห้องใต้ดินเด็ดขาด
อืม
เขาก็เชื่อฟังแหละด้วยความเป็นเด็กดีแต่ ต่อมอยากรู้อยากเห็นน่ะ
อืม
มันมันก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ยิ่งห้ามมันยิ่งแบบ
เออ
เออ
ใช่ไหม
เออ
สิ่งเดียวที่เขารู้เกี่ยวกับไปห้องใต้ดินเนี่ย
อืม
ก็คือว่าวันดีคืนดีเนี่ยเขามักจะได้ยินเสียงร้องเขาบอกว่ามันเป็นเสียงร้องที่คล้ายๆเสียงของแบบลูกสุนัขดังออกมาจากห้องใต้ดิน
อะไรก็ว่าไป
ผมก็จินตนาการไม่ออกหรอกนะว่ามันเป็นเสียงไงแต่เขาเขาบอกได้ว่าเป็นเสียงของปั๊ปปี้อ่ะ
อะ
อ่า
โอเค
เออแล้วเขาก็แบบเขาอยากเห็นในเจ้าลูกหมาเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมากเลยต่อมอยากรู้อยากเห็นทำงานเต็มที่
อืม เออ
และเขารู้ที่ซ่อนกุญแจ
อ้าว
ด้วยความอยากรู้ไงเขาก็แอบตามสังเกตอยู่ว่าแม่เอากุญแจซ่อนที่ไหนเขารู้
อืม อืม
วันหนึ่งความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมัน
มัน
ทำให้ทนไม่ไหวละก็ต้องรู้ให้ได้วันนี้
อา อา
เขาก็เลยไปเอาไปเอากุญแจเปิดลงห้องชั้นใต้ดินเนี่ย
อา
ที่แม่เขาซ่อนไว้เขาก็ไปหยิบมาดูละแม่ไม่น่าอยู่
อืม
อืมพอไขไปก็เริ่มเดินลงบันไดไประหว่างที่เขากวาดตามองเนี่ยเขาอะไม่เจอไอ้เจ้าหมาน้อย
อืม
ไม่เจอสัตว์เลี้ยงอะไรทั้งนั้นแล้วเขาก็ได้ยินเสียงแม่เขาตะโกนเรียกมาอย่างดังเลย
อืม
เออจากข้างบนเขาก็รีบกุลีกุจอวิ่งขึ้นไปเขาบอกว่าแม่เขาโกรธที่สุดเท่าที่เขาจำความได้เลย
อืม
ดุว่าใส่เขาอย่างรุนแรง
อืม
เออจนเขาแบบทั้งช็อก
อืม
ทั้งเสียใจทั้งกลัวก็ร้องไห้ออกมาแล้วแม่ก็บอกว่าต่อไปเนี้ยห้ามห้ามเด็ดขาด
อืม
ห้ามเข้ามาใกล้ห้องนี้อีก
อืม ไม่ใช่แค่เข้าอย่างเดียวนะห้ามใกล้เลยเออ
เออห้ามเข้ามาใกล้ห้องนี้เลย แล้วเขาก็เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะ
อา
ก็เอาคุกกี้ให้ปลอบขวัญกันไป
อา
ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยไม่คิดจะเข้ามาใกล้ห้องนี้อีก
อืม เข็ด เข็ด อา
แล้วก็ไม่คิดจะถามแม่ว่าเด็กผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในห้องใต้ดินทำไมเขาถึงร้องเสียงเหมือนลูกหมาอย่างนั้นแล้วทำไมเด็กผู้ชายคนนั้นไม่มีมือแล้วก็ไม่มีเท้าล่ะครับเขาไม่ได้คิดจะถามแม่เขาอีกเลยจบ
เดี๋ยวนะ
ผมผมเล่าเข้าใจป่าวะเนี่ย
มันเหมือนอารมณ์เหมือนเวลาดูฉากในหนังพวกแบบหนังฝรั่งที่มันลัทธิอะไร
หนัง
เออ
เออเออ
อะไรอย่างนั้นอะที่มัน
แล้วสไตล์เรื่องสั้นฝรั่งแบบเนี้ย
เออ
ไม่เฉลยคือจบแค่นี้
เออ เออ
เออมันเป็นเรื่องสั้นนะเนาะคือมันไม่ได้บอกว่าที่มาที่ไปอะไรแบบขนาดนั้นเออก็จินตนาการกันไป
เออ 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 เออ
หลอนไม่หลอนผมว่านะสำหรับเรื่องพวกนี้
เออ
มันอยู่ที่ว่าเราจินตนาการไปแบบไหน
ใช่ นึกภาพตามไปได้ถึงแค่ไหน
เอออะไรอย่างนั้นนะฮะ
เอออะไรเงี้ย